มาดูกันครับทำไปสักพักแล้วนะ ความแรงของการแตกตัวของกรดและเบสขึ้นอยู่กับ ความสามารถในการแตกตัวถูกไหม ก็ดูจากอะไรครับ ดูจากค่า K นั่นเอง เพราะค่า K บอกถึงการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าถูกไหม อ่ะทีนี้ เราเขาบอกมาแล้วนี่ ข้อหนึ่งครับ มี K มาสองค่าคำถามกรดใดแรงกว่ากันก็ต้องตอบว่า เอช ซี แอล โอ สอง แรงกว่าเพราะว่าค่า K มากกว่าถูกไหม ง่ายเลยมาดูข้อสองให้เรียงลำดับความเป็นกรด ของกรดต่อไปนี้มีสี่ตัว ถ้ากรดแรงสุดก็ต้องค่า K มากสุดถูกไหมครับพี่เขียนอันดับไปเลยแล้วกันเนาะ ค่า K มากสุดคือตัวนี้ หนึ่ง ถัดมาเป็นกำลังลบห้าอันนี้ก็เป็นตัวที่สอง สาม อันนี้เป็นตัวที่สี่โอเคนะครับ เรียงลำดับตามนี้ส่วนข้อสามมาข้อสามต้องมาเป็น ต้องมีเทคนิคนิดนึงในการคิดแล้วมันจะง่าย เขาบอกค่า K มา สี่จุดเก้าคูณสิบกำลังลบสิบค่า K น้อยหรือเยอะครับ น้อยมากนะแปลว่าสารฝั่งไหนเยอะครับฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ฝั่งไหนสารเยอะ ฝั่งซ้ายนี้จะมีมาก อันนี้จะมีน้อย ปัญหาก็คือเราต้องรู้ก่อนว่า มากหรือน้อยอ่ะอันไหนแก่ไหนอ่อน ตัวที่แก่จะต้องมีอยู่น้อยหรือมีอยู่มาก ตามหลักแล้ว ตัวที่แก่มันจะแตกตัวไปอีกทางหนึ่งหมดใช่ไหมครับงั้นฝั่งที่น้อยจะเป็นฝั่งที่แก่เสมอเลย วิธีการจับก็เท่าแก่น้อยก็ได้ สาลาย แก่น้อยอ่ะได้ละเห็นปะ มากก็จะอ่อนถูกไหมครับ พอเรารู้ว่าฝั่งไหนอ่อนฝั่งไหนแก่ปุ๊บเราโยงเลยครับใครหน้าตาคล้ายกันเหมือนตอนทฤษฎีเบิร์นสเตดอะ น้ำกับ เอช สาม โอ บวกแล้วก็ เอช ซี เอ็น คู่กับ ซี เอ็น ลบ ใครเป็นคู่กรดคู่เบสบอกพี่แล้ว เอช ซี เอ็น กับ ซี เอ็น ลบใครเป็นคู่กรดครับ เอช ซี เอ็น เป็นคู่กรดถูกไหมแล้ว ซี เอ็น ลบเป็นคู่เบส น้ำกับ เอช สาม โอ บวก เอช สาม โอ บวกเราเรียกว่าไฮโดรเนียมนะ อันนี้เป็นคู่เบส อันนี้เป็นคู่กรดถูกไหม เราเห็นคำว่ากรดคำว่าเบสแล้วเราเห็นคำว่าอ่อนคำว่าแก่ เขาให้เรียงจากกรดไปเบสใช่ไหมครับ เราเราเขียนก่อนกรด ไปเบส งั้นใครเป็นกรดแก่สุดครับก็ต้องมาดูฝั่งแก่ นั่นคือ เอช สาม โอ บวกถูกไหม แล้วเบสแก่สุดก็คือ ซี เอ็น ลบ อ่ะกรดอ่อนก็คือ เอช ซี เอ็น เบสอ่อนก็คือน้ำ นี่ไงเรียงได้ละเห็นไหมครับ อันดับแรกคือดูมากดูน้อยดูแก่ดูอ่อนแล้วก็โยงคู่กรดคู่เบสกันแล้วก็มาเรียงลำดับ นี่คือเทคนิคการทำนะครับ ถัดมาข้อสี่ให้หาค่า เค เอ ของไฮโดรเนียมไอออน ไฮโดรเนียมไอออนคือ เอช สาม โอ บวก เธออยากรู้ค่า K เธอก็ให้มันเขียนสมดุลออกมา เป็น H บวกบวก เอช ทู โอ อย่างนี้ถูกไหมครับ ค่า K ก็เขียนได้เป็น H บวกคูณกับ เอช สอง โอ เอ้ย ไม่มีน้ำไม่ เอออย่าเพิ่ง น้ำใส่ตรงนี้แต่ไม่ต้องใส่เพราะน้ำเป็น liquid แล้วก็หารด้วย เอช สาม โอ บวกอย่างนี้ถูกไหมครับ ซึ่งในทางทฤษฎีแล้วเราถือว่า H บวกเนี่ย มันมีค่าเท่ากับ เอช สาม โอ บวกเสมอเลย เพราะเวลา H บวกมันอยู่ในไอออน มันเป็นไอออนในสารละลาย มันก็มีน้ำมาล้อมรอบใช่ไหม มันก็เหมือนมันตัวเดียวกัน มันก็เลยตัดกันเป็นหนึ่งนั้น เค เอ ของไฮโดรเนียมไอออนคือหนึ่งโอเคนะ โอเคนะครับ ถัดมาข้อที่ห้า มีกรดสามชนิด เอช เอ็กซ์ เอช วาย แล้วก็ เอช แซด มีละลายการแตกตัวเป็นสอง สี่ แล้วก็ หนึ่งจุดห้า ใครแตกตัวดีสุดครับ เอช วาย ถูกไหม ก็ให้เรียงลำดับค่า K ก็ เอช วาย มากกว่าลองมาเป็น เอช เอ็กซ์ แล้วก็มามาเป็น เอช แซด ง่ายเลย ถัดมา ห้าจุดสอง เรียงลำดับความแรงของคู่เบส คำว่าคู่เบสของสามตัวนี้นะครับ คู่เบสของ เอช เอ็กซ์ ก็คือ X ลบ คู่เบสของ เอช วาย คือ Y ลบ คู่เบสของ เอช แซด ก็คือ Z ลบ ยิ่งเป็นกรดแรงเท่าไหร่ คู่เบสจะยิ่งอ่อนเท่านั้น งั้นคู่เบสจะต้องเรียงตรงข้ามถูกไหมครับ ก็คือ Z ลบมากกว่า X ลบมากกว่า Y ลบ โอเคนะ แบบนี้นะ จำไว้นะครับ ยิ่งเป็นกรดแรงคู่เบสก็ยิ่งอ่อน มันจะตรงข้ามกัน ถัดมาดูข้อหก ดูข้อหก กับข้อเจ็ดนะ หมดละ เอช เอ กับ เอช บี เข้มข้นเริ่มต้นเท่ากัน แต่กรด เอช บี มีค่า K มากกว่า แปลว่า เอช บี แตกตัวดีกว่า เขาบอกว่าที่สมดุลเนี่ย ใครต้องเยอะ ใครจะมี เอช เอ เอช บี ใครน้อยกว่า เพราะว่า เอช บี มันแตกตัวไปทางขวาเยอะ ก็คือความข้นของ เอช บี ต้องน้อยกว่า เอช เอ ถูกไหมครับ ที่สมดุล เปรียบเทียบ โอ เอช ถ้า เอช บี เป็นกรดที่มากกว่า โอ เอช ของใครเยอะกว่าครับ โอ เอช ใน เอช เอ มากกว่า เอช บี ถูกไหม เพราะว่า เอช บี เป็นกรดมากกว่า ฉะนั้น โอ เอช เป็นเบสใน เอช เอ ต้องมากกว่า เอช บี จบละ ถัดมาข้อเจ็ด อันนี้เป็นเบสสองตัว เข้มข้นเท่ากัน แต่มี โอ เอช ไม่เท่ากัน แปลว่าใครแตกตัวดีกว่าครับ อาร์ หนึ่ง หรือ อาร์ สอง แตกตัวดีกว่า ดูจากตรงนี้ ใครแตกตัวดีกว่า ดูค่าสิครับ อาร์ หนึ่ง มันแตกตัวให้ โอ เอช มากกว่า อาร์ สอง เห็นไหม งั้นเปรียบเทียบความแรงก็คือ เค บี ของใครครับ อาร์ หนึ่ง เอ็น เอช สอง มากกว่าของ อาร์ สอง เอ็น เอช สอง เรียงลำดับความแรงของคู่กรด ถ้าเป็นคู่กรดก็ต้องตรงข้ามกับคู่เบสถูกไหมครับ ถ้า อาร์ หนึ่ง เป็นเบสที่แรงกว่า อาร์ สอง คู่กรดของ อาร์ สอง ต้องแรงกว่า อาร์ หนึ่ง แต่เวลาเขียนคู่กรดเธอต้องเขียนเป็นอย่างนี้นะ ต้องใส่ H บวกเพิ่มให้มันไปมันถึงจะเป็นคู่กรดได้ไม่ใช่ไปใส่ อาร์ สอง เอ็น เอช สอง ธรรมดาต้องเป็น อาร์ สอง เอ็น เอช สาม บวกนะ โอเค การบ้านวันนี้นะครับเอ้ยการบ้านนี้ไปแล้วการบ้านของพรุ่งนี้ไปแล้วการบ้านของเสาร์อาทิตย์ยังไม่มีเลย ทำข้อหนึ่งถึงเก้ามานะครับในการบ้านกรดเบสหน้าหลังๆมันจะมีการบ้านกรดเบสอยู่ชุดหนึ่งทำข้อหนึ่งถึงเก้ามานะครับ หน้านี้ครับเดี๋ยวเปิดไปให้ดู เนี่ยหน้านี้ครับหน้าเก้าสิบสาม ทำข้อหนึ่งถึงข้อเก้ามาเราเราเรียนไปแล้วข้อหนึ่งถึงข้อเก้าทำได้ นะครับแล้วเดี๋ยววันจันทร์มาต่อเฉลยสมดุลสองชุดที่เหลือ แล้วก็เฉลยการบ้านกรดเบสแล้วก็เรียนกรดเบสต่อ ถ้าทำแบบนี้ก็จะจบพฤหัสหน้าได้พอดีเลยนะครับโอเควันนี้